สวัสดี วันที่วันที่เท่าไหร่ <laughs> มีมีมองปฏิทินนะคะ วันที่สามเนาะวันนี้วันพฤหัส สวัสดีวันที่สามกับคีโตมื้อเย็นนะคะ วันที่สามเดือนสิบสอง วันนี้เก๋กินคีโตเป็นวันที่สิบสองนะคะ ไม่ได้กินข้าวมาสิบสองวันแล้ว <laughs> มื้อเย็นนี้มีไข่ดาวสองใบ ปลาหนึ่งตัว แล้วก็ผักที่สวนนะคะ ดอกกระหล่ำที่เก๋ซื้ออย่างใหญ่เลยนะ ดอกกระหล่ำที่เก๋ปลูกแค่นี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นขนมเค้กคีโตนะคะ เมื่อกี้กินไปแล้วสองชิ้น แล้วก็อันนี้น้ำพริก น้ำพริกปลาร้าผัดนะคะ ส่วนอันนี้กินไม่ได้นะคะ <laughs> ที่มันวางอยู่ตรงนี้ คุณป้า คุณป้าคนญี่ปุ่นบ้านอยู่อยู่ข้างๆกันนะคะ เขาดองผักกาดขาว แล้วแกเอามาให้นะคะ ปีที่แล้วแกก็เอามาให้แบบเนี้ย แต่ถ้าเป็นเก๋นะเขาเรียกมันดองยังไม่เป็นอ่ะ มันกำลังเป็นหืนๆอยู่เลย มันยังไม่เปรี้ยวนะคะ มันเค็มแต่มันยังหืนๆยังไม่เปรี้ยว เก๋ก็เลยมาต้มน้ำข้าว หมักไปใหม่นะ ให้มันเปรี้ยวก่อนนะคะ เก๋ถึงจะกิน ก็เดี๋ยวตอนกินก็ต้องล้างล้างข้าวล้างอะไรพวกนี้ออก อันนี้หมักเอาไว้ทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ วันนะคะให้มันเค็มเอ้ยให้มันเปรี้ยวก่อนเก๋ถึงกิน เก๋เก๋มองดูว่า ผักดองเนี่ยมันยังไม่เป็น มันยังมันยังไม่เปรี้ยวได้ที่เก๋ชอบเปรี้ยวๆนะคะ นี่ค่ะสำหรับมื้อเย็นง่ายๆ ผักชามหนึ่งไข่ เก๋เพิ่งรู้มาว่าไข่ไก่สามารถกินได้สำหรับคนกินคีโตนะคะ สามารถกินได้หนึ่งฟองต่อน้ำหนักสิบกิโลของน้ำหนักตัวของบุคคลคนนั้นนะคะ แต่อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นโรคนะคะ ไม่ได้มีอ่าโรคเขาเรียกนะ สมมุติว่าอย่างคนที่ทานเบาหวานอ่ะจะกินไม่ได้ สมมุติว่าน้ำหนักอย่างน้ำหนักห้าสิบจะกินไข่วันละห้าฟองแบบนี้ไม่ได้นะคะ รู้สึกว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยหมอจะจำกัดจำนวนแคลอรี่ของไข่แดงอ่าอย่างเช่นมีมีคุณป้าคนหนึ่งที่เพื่อนของเพื่อนเก๋เล่าให้ฟังเขาทานคีโตอยู่นะคะ เขาจะทานไข่วันละสี่วันละสี่ฟองนะคะสี่ฟอง แต่ว่าอ่าเขาจะกินไข่ขาวแค่สองฟอง แล้วก็ไข่แดงอ่าไข่ไข่ขาวสองฟองเนี่ยเขาจะเอาทิ้งเขาจะเอาออก แล้วเขาจะทานแค่ไข่แดงสี่ฟองกับไข่ขาวสองฟองนะคะ อันนี้คือสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ คุณป้าที่เป็นเบาหวานเนาะ พูดซะยืดยาวเลย มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กินกินมื้อแลงกันกะ กินกะ <laughs> พูดไม่ชัด กินข้าวแลงกันค่ะ สิบอกข้าวแลงมันบ่มีข้าวก็บอกว่าต้องกินมื้อแลงเนาะอืม กินข้าวแลงกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง